มาครับมาครับมาตกปลากัน มาดูครับ ว่าจะได้ตัวไหม มาดูเลยครับอ๋อติดขยะอีก ฮึบ ไหนเอ่ยโอ้เห็นแล้ว เห็นไหมเอ่ยนั่น มาดูอาการทุ่นกันครับ ทุ่นไม้ตายดอกอ้อนะครับตัวนี้ นี่นี่นี่จบไปแล้วจึ๊กเนี่ยมาแล้ว มา นี่ ประมาณนี้ครับ เนี่ยเหยื่อตกปลาสายหวานครับ อย่าอย่าเพิ่งเชื่อผมถ้ายังไม่ได้ลอง ประมาณนี้ครับ เหยื่อตกปลาสายหวานก็สองละสามสิบบาทนะครับ สั่งได้เลยนะครับ ทักมาหาผมได้เลยนำฉุนชุนสังคำ เฟซบุ๊กนำฉุนชุนสังคำ ทุนนี่ก็ทักมาหาผมได้ครับให้อาจารย์ตั้มทำให้ อันนี้ทุนสั่งทำพิเศษนะครับ